สวัสดีค่ะนักเรียน วันนี้นะคะเราจะมาเรียนเรื่องโจทย์ปัญหาการบวกและการลบ เรามาดูที่แบบฝึกหัดที่ แปดจุดเก้า กันต่อเลยนะคะ เขียนประโยคสัญลักษณ์และเติมคำตอบ ข้อหนึ่ง แม่ทำน้ำปลาพริก โดยใช้ส่วนผสมน้ำปลา หก ช้อนโต๊ะ พริกป่น หนึ่ง ช้อนโต๊ะ น้ำมะนาว สี่ ช้อนโต๊ะ แม่ใช้น้ำปลาและน้ำมะนาวกี่ช้อนโต๊ะ นักเรียนสังเกตส่วนที่โจทย์เขาถามนะคะ เขาถามแค่ว่าแม่ใช้น้ำปลาและน้ำมะนาวกี่ช้อนโต๊ะ ถ้าเราอยากทราบว่าแม่ใช้น้ำปลาและน้ำมะนาวกี่ช้อนโต๊ะ เราจะต้องหาคำตอบโดยใช้วิธีใดคะนักเรียน อ่า เก่งมากนะคะ ใช้วิธีบวกค่ะ เขียนประโยคสัญลักษณ์ได้เลยนะคะ ต่อมาค่ะ หาคำตอบค่ะ หกบวกสี่ได้เท่าไหร่คะนักเรียน อ่า เก่งมากนะคะ ใครทราบแล้วเติมคำตอบลงไปเลยค่ะ ตอบนะคะ แม่ใช้น้ำปลาและน้ำมะนาวจุดๆๆช้อนโต๊ะ เวลาตอบเราต้องตอบเป็นเลขอะไรคะนักเรียน อ่า ตอบเป็นเลขไทยนะคะ เก่งมากค่ะ ข้อสอง แม่ค้าทำขนมกล้วยโดยใช้แป้งมันสี่ถ้วยตวง แป้งข้าวเจ้าสิบหกถ้วยตวง น้ำกะทิแปดถ้วยตวง เนื้อมะพร้าวขูดสามสิบสองถ้วยตวง และส่วนผสมของกล้วย น้ำตาล เกลือ แม่ค้าใช้แป้งข้าวเจ้ามากกว่าแป้งมันกี่ถ้วยตวง นักเรียนสังเกตนะคะ ส่วนที่โจทย์เขาบอก เขาอาจจะบอกมาหลายส่วนนะคะแต่ว่าส่วนที่โจทย์เขาถามให้นักเรียนไปดูส่วนที่โจทย์เขาถามนะคะ เขาถามแค่ว่าแป้งข้าวเจ้ามากกว่าแป้งมันกี่ถ้วยตวง การที่เราอยากจะรู้ว่ามากกว่ากันอยู่เท่าไหร่ หรือว่าน้อยกว่ากันอยู่เท่าไหร่ เราต้องหาคำตอบโดยใช้วิธีใดคะนักเรียน อ่า ใช้วิธีลบใช่ไหมคะ อ่ะ ทีนี้เราก็จะมาเขียนประโยคสัญลักษณ์ได้เลยนะคะ ก็คือ สิบหกลบสี่ เท่ากับเท่าไหร่นะคะต่อไปค่ะ เราจะมาหาคำตอบนะคะ การหาคำตอบก็คือนำ สิบหกลบสี่ ค่ะ นักเรียนลองลบดูสิคะ ได้เท่าไหร่คะ คิดในใจได้เลยนะคะ เก่งมากค่ะ เหลือ สิบสอง นะคะ เพราะฉะนั้นแม่ค้าใช้แป้งข้าวเจ้ามากกว่าแป้งมัน สิบสอง ถ้วยตวงค่ะ ข้อสาม ลุงรีดนมวัวได้ ยี่สิบห้า ลิตรเทใส่ถังที่มีความจุ ยี่สิบ ลิตรจนเต็ม ลุงเหลือนมวัวกี่ลิตร เรามาดูส่วนที่โจทย์เขาถามนะคะ เขาถามว่าลุงเหลือนมวัวกี่ลิตร ถ้าเราอยากทราบว่าเหลือกี่ลิตร เราต้องหาคำตอบโดยใช้วิธีใดคะนักเรียน อ่า เก่งมากนะคะ วิธีลบค่ะ เรามาเขียนเป็นประโยคสัญลักษณ์ได้เลยนะคะ ก็คือ ยี่สิบห้า ลบ ยี่สิบ เท่ากับเท่าไหร่นะคะ ทีนี้เราจะไปหาคำตอบค่ะ ก็จะได้ว่า ยี่สิบห้า ลบ ยี่สิบ ค่ะ นักเรียนลองลบดูสิคะว่าเหลือเท่าไหร่คะ อ่าเก่งมากนะคะเหลือห้าค่ะเพราะฉะนั้นลุงเหลือนมวัวกี่ลิตรคะนักเรียน อ่าเหลือห้าลิตรนะคะ ข้อสี่ในปี๊บมีน้ำมันพืชอยู่สองลิตรเติมน้ำมันพืชลงไปอีกสิบหกลิตรเต็มปี๊บพอดีปี๊บใบนี้มีความจุกี่ลิตรอ่านักเรียนไปดูส่วนที่โจทย์เขาถามนะคะเขาถามว่า ปี๊บใบนี้มีความจุกี่ลิตรถ้าเราอยากทราบว่าปี๊บนี้มีความจุกี่ลิตรนักเรียนจะต้องเอาน้ำมันพืชที่มีอยู่กับน้ำมันพืชที่เพิ่งเติมลงไปไปทำยังไงกันคะนักเรียน อ่านำไปบวกกันนะคะเราจะได้ประโยคสัญลักษณ์ว่าสองบวกสิบหกเท่ากับเท่าไหร่ ต่อไปนะคะเราจะไปหาคำตอบกันค่ะสองบวกสิบหกเท่ากับเท่าไหร่คะนักเรียน เราสามารถคิดในใจได้นะคะ ได้สิบแปดใช่ไหมคะต่อไปค่ะเราสามารถเติมคำตอบได้เลยค่ะว่าปี๊บใบนี้มีความจุเท่าไหร่คะ อ่าสิบแปดลิตรนะคะ ข้อห้าใบบัวทำน้ำเต้าหู้ได้ยี่สิบสามลิตรแบ่งใส่ขวดไปขายสิบเก้าลิตรใบบัวเหลือน้ำเต้าหู้กี่ลิตรนักเรียนสังเกตส่วนที่โจทย์เขาถามนะคะเขาถามว่าใบบัวเหลือน้ำเต้าหู้กี่ลิตรถ้าเราอยากทราบว่าเหลือน้ำเต้าหู้กี่ลิตรเราจะต้องหาคำตอบโดยใช้วิธีใดคะนักเรียน อ่าเก่งมากนะคะวิธีลบค่ะเราไปเขียนประโยคสัญลักษณ์ได้เลยนะคะก็จะได้ว่า ยี่สิบสามลบสิบเก้าเท่ากับเท่าไรใช่ไหมคะ ต่อไปค่ะไปหาคำตอบเลยค่ะ ยี่สิบสามลบสิบเก้าเหลือเท่าไหร่คะ อ่าคิดในใจได้นะคะนักเรียนคำตอบง่ายๆมากเลยเหลืออยู่สี่ลิตรนะคะเพราะฉะนั้นใบบัวจะเหลือน้ำเต้าหู้กี่ลิตรคะนักเรียน อ่าเหลือสี่ลิตรนะคะ บทเรียนจบแล้วแล้วพบกันใหม่บทเรียนหน้านะคะนักเรียน